ทุกคนเรามาวัดสระเกศเราเจออะไรรู้ไหมทุกคนจ๋าโอ้โหคาเฟ่เขาทำปังมากตรงนี้ไงที่ทำให้เราสะดุดรู้ตื่นรู้เบิกบานคาเฟ่ Alarm Cafe ตรงนี้ถ้าเกิดเราไปตรงนี้ใช่ไหมก็เป็นราชดำเนินสถาบันพระปกเกล้าไปราชดำเนินไปสนามหลวงไปบางลำพูข้าวสารได้ทุกคนเป็นคาเฟ่น่ารักมากทุกคนนี่ไง Alarm Cafe and at เชเลียอย่างนี้ทุกคนมีเมนูปังๆหน้าตาน่าสนใจทุกคนดูสิ โอ้โหสุดยอดไม่นึกไม่ฝันเรามาจากสยามทุกคนเหาะมาจากสยามแล้วก็มาทางแม้นศรีตรงประปาแม้นสงแม้นศรีบำรุงเมืองเนี่ยค่ะเหาะเข้ามาไม่ยากค่ะทุกคนจ๋า นะฮะก็จะเจอวัดสระเกศภูเขาทองทุกคนจ๋า โอ้โหร่มรื่นแล้วก็ไม่นึกไม่ถึงว่าจะเจอร้านคาเฟ่ที่น่ารักปังแบบนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเนาะกูจะเหยียบต้นไม้เขาซะงั้นทุกคนจ๋าอู้ต้นไม้น่ารักทุกคนดูสิครับ อือหืออันนี้ไม้สักใบใหญ่ทุกคนจ๋านี่ค่ะเปิด สิบโมงถึง หกโมงเย็นเข้าไปใน Facebook Alarm Cafe ได้เลยนะฮะทุกคนอุ๊ยกระเป๋าใครอ่ะทุกคนนี่ Alarm Cafe นะฮะเดี๋ยวเข้าไปข้างในไหมมาพามาดู นี่ค่ะ นี่ข้างหน้านะสามารถออเดอร์ take away ได้นั่งกินข้างในได้เช็คอินข้างในได้ทุกคน นี่ฮะบรรยากาศเย็นๆฉ่ำๆทุกคนว้าว นี่ค่ะนี่กาแฟกาแฟนะฮะ เป็นเม็ดกาแฟเลยทุกคนนะราคายังไงมาเช็คอินได้นะครับ นี่ฮะ ฉ่ำๆทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ฮะตอนนี้เราอยู่ในร้านทุกคนจ๋านะฮะพญามารก็จะเป็นส่วนผสมของความลับไหมไม่ลับเนาะอ่าก็ก็มีบอก
อ่า อันนี้ไม่ใช่ความลับตามได้เลยอ่ะอันนั้นก็เป็นทางอีกทางหนึ่ง
นี่ฮะ ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนี่ฮะทุกคน
อ่านี่ครับ
นี่ฮะก็จะเป็น
ครับ
a mixture of fresh อะไรอ่ะ ออกกาไซรัปนี่เป็นยังไงจ๊ะ
อ๋อก็คือกระเทียมมาแหละฮะ
อ๋อกระเจี๊ยบ and
ใช่แต่จริงๆมันคำว่า hibiscus อ่า
โอเค อ่า and oranges with skull ผิวด้วยเหรอใช้ผิวด้วยนะหอมใช้ส้มประเภทอะไรอย่าบอกว่าส้มซ่าอ๋อนาเวลส้มสะดือของเมืองนอกอะนะครับอ๋อรสทุกคน
ใช่ครับ ใช้ผิวด้วย นาเวล นาเวล ใช่ครับส้มใหญ่
ส้มสะดือไม่ได้หาทานง่ายๆนะครับส้มต่างชาตินะครับทุกคนแล้วก็ shaved ice เนาะมีความเป็นก้อนๆอย่างนั้นนะเนาะเป็นก้อนก้อนเนาะโอเค and sparkling โอเคเป็นน้ำเป็นน้ำยังไง sparkling หมายถึงน้ำอะไรน้ำโซดาอะไรเงี้ยเหรอ
sparkling มันจะเป็นพวกของซ่าครับแต่เราใช้เป็น ginger ale เป็นโซดาขิง
เป็นซ่าๆแซ่บๆอ๋อโอเคเห็นไหมเมนูเขาคิดแต่ละอย่างเนี่ยทุกคนบรรยากาศชั้นนอกก็จะเห็นรถรานะครับขับชิลๆผ่านตรงนี้ทำเลทองมาจากแม้นสีผ่านถนนบำรุงมงบำรุงเมืองหาไม่ยากเลยเดี๋ยวจะออกบางลำพูสนามหลวงสะพานผ่านฟ้าราชดำเนินโอ้โหง่ายมากชั้นสองก็มีขึ้นได้เหมือนกันใช่ไหมถ้าเกิดใครมาข้างบนชั้นสองนะฮะทุกคนแบบสงบมีความเป็นส่วนตัวนะชาวโลกชอบนะฮะทุกคนนี่ค่ะ อืมโอเค แล้วก็มีครัวซงครัวซองพญามารมาพี่พญามารจ้ะ
อยากสนใจเป็นพยาบาลไหมครับ
อ่าพญามารนี้มี มีครัวซงครัวซองเค้กคาราเมล banana มัทฉะชีสอะไรเงี้ยมีเลยทุกคน นะฮะ soft cake ก็มีจ้ะทุกคน Wi-Fi ก็มีนะจ๊ะนั่งสบายสบาย ทุกคนเราอยู่ในร้านจ้ะอ่านี่พญามาร
พญามารครับ
signature ทุกคนดูสิ ตรงปกมากนะครับ
ตัวนี้ด้านขวามือครับก็จะเป็นตัวไซรัปที่เราเคี่ยวเองโดยการใช้กระเจี๊ยบกับส้มนาเวลผสมกันกับเครื่องเทศครับ
อ่า ครับครับ
อ่าในนี้มีทุกอย่างเลยมีทั้งผิวมีทั้งเนื้อทั้งน้ำ
อ่า
อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ginger ale เป็นโซดาขิงครับที่อยู่ในข้างบนอ่ะคือน้ำแข็งรูปหัวกะโหลก
อ่า skull ที่บอก
อ่า ใช่ skull shape คือตัวนี้เลย
ใช่ไหม อ่า
แล้วก็ของทั้งหมดที่
อ๋อ skull ก็กะโหลกพี่นึกว่าเป็นผิวส้มด้วยประมาณอ่าอ่า
กะโหลก อ่า แต่ถ้าเกิดพวกผิวพวกเนื้อครับอันนี้คือของที่เราเอามาต้มอะเราทำ
ใช่ใช่
zero waste ก็คือไม่สูญเสียเลยทานได้หมด
อ่าอ่าทุกคนดูสิ เลิศมาก
ใช่มันเชื่อมแล้ววิธีทานก็คือราดไซรัปลงบนกะโหลกได้เลยครับ
โอ้ยอลังการทุกคน
ขอให้อร่อยครับ
ครับผมโอ้ทุกคนดูสิ นี่ครับทุกคนเมื่อกี้น้องเทไซรัปไปบนหัวกะโหลกน้ำแข็งนี้นะทุกคนนะนี่เป็น signature
สีเครื่องดื่มจะเป็นสีสั้นครับแต่ว่าอันนี้เราใช้กระเจี๊ยบธรรมชาติมันก็จะมีมันจะมีมันจะมีบางบางงวดแดงบางงวดน้ำตาล
กระเจี๊ยบธรรมชาติเลยใช่ไหม อืม อืม สดชื่นทุกคนอร่อยมาก อะไรนุ่มบอก ginger ale ด้วยใช่ไหมแล้วก็กระจงกระเจี๊ยบทุกคน
ใช่
น้ำเชื่อมไซรัปสูตรเฉพาะของเขาด้วยนะ อืม อืมอร่อยมาก สดชื่น เข้มข้นทุกคน นะครับนี่อีก อี พี เดี๋ยวให้เห็นบรรยากาศทุกคนจ้ะ นี่สบายสบายมีความเป็นส่วนตัว แต่หนูก็เปิดทุกวันเนาะไม่มีวันพักอะเนาะอืมสิบโมงถึงสองทุ่มเหรอสิบโมงถึง
เปิดทุกวันครับ สิบโมงถึงหกโมงเย็น
ถึงหกโมงเย็นอืมอืมอืม นี่อร่อยมากทุกคน กินแล้วติดใจนะเนี่ยเพราะว่ายิ่งกินแล้วยิ่งรู้สึกอร่อยดูดใหญ่เลยทุกคน อืมทุกคนเดี๋ยวเราต้องออกจากร้านจ้ะทุกคนจะ Alarm Cafe ไปนี่ฮะจะได้จำบรรยากาศได้เดี๋ยวเราออกไปเลี้ยวซ้ายเนาะไปบางลำพูไปแหม่มเฮาส์แล้วก็แถววัด บวรนิเวศแต่ถ้าเกิดเลี้ยวขวาตรงนี้ตามรถคันนี้ไปเนี่ยจากเอ่อ Alarm Cafe ก็สามารถไปสยามได้ไปเทพศิรินทร์ไปหัวลำโพงได้หมดเลยทุกคนจ้า ทุกคนไป เรามาแล้วนะจ๊ะร้านปังมากเห็นไหมโชคชะตาฟ้าดินนะฮะให้เราเจอแต่คาเฟ่ร้านดีๆที่พักดีๆทุกคน